อันนี้ชอบคน ชอบคนมาเก็บ
เก็บยอดอ่อนๆ สิเด็ก
ยอดอ่อนๆ กัน
บ่ ไอ้ล่าน่ะ
ตักหยังอีก ฮะ
เก็บยอดจังได๋ไอ้ล่า เก็บ
เป็นน้ำมันคือเห็ดแบบนี้ล่ะ
ไป
ว่าอีหล่ากินผัก
ผักหยังนี่
นี่ผักขี้เหล็กนี่ไปอ่อมใส่หนังแซ่บนักแลค่ะ โอเคบ่
อีหล่ามากินผัก
มา มา
สวัสดีค่ะ เก้าคน
เร็วๆ โอ้ย
ไอ้ล่ามดแดงกัด
ผักธรรมชาติแท้ใด
เฮ้ย อย่ากิน อย่ากินดิ มันขม มันขม มันขม
เออ ไป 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 ไปต้นไม้
ไปต้นไม้
นี่
นั่น ว่าแล้ว ผักกระถินใส่ปากกับโลดได้บัด โอ้ย โอ้ย กัดอ่ะ ใส่เบิ่งให้มันกัดหม่องใด <laughs> ลูกตาล
อยากกิน
ใส่หยัง
กินแบบนี้
จังนั้นเนี่ย สิห่อมดแดงใส่นี่ก็น่ามันถอดทันบ่วะ แน่ ยาย น้ำบักจับ น้ำบักจับ โอ้ย มึง เดี๋ยว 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 ฟ้าว อย่าฟ้าวยาย อย่าติง
อย่าถ่ายเด้อ อย่าถ่ายเด้อ
อย่าติง อย่าติง บ่เห็น บ่ถ่ายเลย ระวัง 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 ระวัง
ขนาดเอาน้ำมาจับมานี่
น้ำบักจับเป็นตาย้าน มาลูก มาไอ้ละ อันนิชา ไอ้ละมา
เดี๋ยวเบิ่งแต่อันผักอันนี้ อย่ามานี่
อย่ามานี่ ไอ้ละ เห็นบ่เพิ่นขวมอยู่เมื่อกี้น่ะ
เออ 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 เออ
อุ้ย มันก็ได้ดิ ถืบมันซะบ่เหรอ
จับให้เอื้อยแน่เขา
เฮ้ย ไปขึ้นภูเขาใส่ ฝูงหนึ่ง <laughs> มาเป็นฝูง เอ้า งัดทางงัด งัดทางงัด เต้นเร็ว นั่น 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 อันย่องเฮ็ดเท่กว่าหมู่บ่ เอางัดทางงัดแม่งดู ตึบ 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 งัด งัด เต็มสตีฟเลย <laughs> เฮล่ะ ลุกละ ลุก เอาละลูก เอาละ เอาอีหล่าลุก ลุก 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 นอนก่อนหมู่เลย มันเฮ็ดเต็มสตรีมอีหลีนี่ล่ะ มา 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 คันมันมาผู้เดียวบ่เมือง่ายเด้นี่ เยล่าน่ะ
มาแม่ เก็บบันคับ
มาผู้เดียวนั่งถ่าจอบมันตกอยู่หั่นแหล้วมันค่อยเมือ อีหลีใหญ่ มาเทื่อละครึ่งชั่วโมง เจ้าว่าเป็นหยังคือมาโดนแต่เจ้าสงสัยบ่ มันคือเป็นหยังคือมาดีแท้ติ
บ่เป็นนะ
โอ้ เข้าใจอยู่ว่าบ่
ปวดแขน
โอเคค่ะ
มีสเต็ปว่า เออ มันเป็นหยังเนาะ มันก็ไปรู้เด้อ
สวยค่ะ ชูสองนิ้ว ซื้อหยังคะ
ไป
ลูกไป
เนี่ย ใส่ของเจ้าของคือกะเหรี่ยงละเมื่อ
ต้องเฮ็ดอันนั้นให้มันใหม่
งัดทั้งงัดเมื่อกี้นี่นะ กูมักหลายล่ะ เอางัด งัด งัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด เร็วๆ เร็ว เฮ็ดท่าเมื่อกี้สุดยอดอีหลีเด้ นั่น เห็นบ่ ออกบ่ได้อีกแล้ว เอามึง ซัวอีกแล้ว เอา บ่กลับง่ายบ่เอื้อย เอื้อยละ พี่ พี่ พี่ละ พี่บ่กลับง่ายบ่ พี่สิเก็บผักกระถินไปอีแม่บ่ เอา เก็บ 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 เก็บยอดงามๆ เลยสิดึก มึงเนี่ย หูดเอา หูดเอา 5 ขวบเด้อนี่ครับ <laughs> ไปกินกับอีหยังนี่ผักกระถินน่ะ
เอาไปกินกับตำบักหุ่ง
กับตำบักหุ่ง กับหยังได้อีก กินกับซุปหน่อไม้ได้บ่ ฮะ ละ บ่ มันกินดิบได้เลยมันบ่
อิหยัง
ฝนตกใหม่เมื่อคืนกินโลดซะ กินซะ มันล้างอยู่ดอก ใส่อ้าปากกินอีหลีบ่ โอ้ กินอีหลี กินอีหลี ไปเถอะ ไป เพิ่นสิกลับแล้ว
บ่
เนี่ย มันบ่ย้านเด้นี่ มันคือบ่นี่กี้ กี้ขี้ย้าน
เออ บัดตะกี้ติ
เออ เป็นหยัง
เขารอไปหาพี่หัวลมผมแมวก็ให้
ว้า โอ้ย อุ้ย
เออ แต่กี้เราเรียนเนาะ เอามาตะกี้เนาะ ด่านครูนุชน่ะ
บ่ มันเป็นจั่งใด อาการมันไห้บ่ ครูตีมันบ่นี่ ไอ้ละ บ่
แม่น อันมาตะกี้มันด่านผีครูนุชจริง
ๆ บ่ โอ้ มันขี้ร้ายกว่าไอ้ล่าเว้ย <laughs> โอ้ มันแก่โพด เพิ่นเก็บเอายอดจั่งซี้มันสะดอกล่ะ ยอดอ่อนนี่ปลายมันเห็นบ่นี่ หยิบเอาจั่งซี้ พอ อันแก่ๆ เพิ่นบ่เอา เออ โอ้ ขี้ร้าย มา สวัสดี 32 คน ยังมีคนเบิ่งอยู่ตัวนี้ เอา เอามันจับเล่นๆ อยู่บ่แม่นบ่ล่ะ เอา พู้น ใส่กระเป๋าหลังนี่ กะเหรี่ยง ลูกกะเหรี่ยง รู้จัก <laughs> ไอ้ล่าเป็นลูกกะเหรี่ยงบ่ แม่นบ่ เป็นลูกชาวเขาอีหลีบ่ แม่นบ่
เอา
ไปแล้ว ยายพีไปแล้ว เอ้า เขาบ่แม่น เพิ่นบ่แม่นนางเอก ให้เพิ่นนั่นซะ อีหยัง เอามา นี่ดิ ไม่ใช่ นี่ เออ ไป เพิ่นบ่แม่นนางเอก ให้เพิ่นไปก่อนซะ เอามันนางเอก เก็บผักหยัง ผักกระถินบ่ละ <laughs> เฮ้ย บ่ต้องแล่นก็ได้ดอก บ่ชอบ